สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางช่อง YouTube Tip Confident นะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางเพจ Facebook Tip Confident ค่ะ สำหรับในวันนี้ทิปก็มีหัวข้อมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้มาพบกันในหัวข้อเรื่อง คนที่ใช่จะทำให้เรารู้สึกแบบนี้ โดยมากแล้วนะคะ หัวข้อที่ทิพย์นำมาพูดคุยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ทั้งใน สิ่งที่ดีสิ่งที่อีกฝ่ายต้องการจาก คนที่ จะเข้ามาคบหรือคนที่จะมาเป็นแฟนหรือคบเป็นแฟนอยู่นะคะ แล้วก็ได้นำเสนอในด้านที่ไม่ดี ซึ่ง ด้านที่ไม่ดีนั้นนะคะก็ทำให้คุณผู้ฟังหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยได้นำไปปรับปรุงแล้วก็แก้ไขเพื่อการ รักษาความสัมพันธ์ หรือว่าการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ให้เหมาะสำหรับการมีคู่แล้วก็มีความรักที่ดีค่ะ ก็สำหรับเพื่อนๆ ที่ เข้ามาชมนะคะ ก็มีมาคอมเมนต์ทั้งแสดงความคิดเห็นนะคะ บางคนก็มาให้กำลังใจก็ต้องขอบคุณมากค่ะ ที่แสดงความเห็นในมุมมองที่แตกต่างกันไปเนาะ อย่างน้อยเนี่ยก็คือจะทำให้เพื่อนๆอีกหลายคนที่ได้เข้ามาเนี่ยได้มาอ่านได้มารู้ ถึงมุมมองของคนอื่นๆ หรือ คนที่บางครั้งเนี่ยอาจจะคิดไม่ตรงกันกับเราหรือไม่เหมือนกันกับเรานะคะ เรื่องทัศนคติมุมมองหรือความคิดบางครั้งมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ ถูกหรือผิด 100% ใช่ไหมคะ มันขึ้นอยู่ที่ว่าแต่ละคนมีกรอบความคิดนะคะ มี ทัศนคติในการที่จะมองโลก ทัศนคติในการใช้ชีวิตอย่างไรนะคะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยเนาะในหัวข้อของวันนี้นะ คนที่ใช่จะทำให้เรารู้สึกแบบนี้ ข้อแรกค่ะ เขาจะทำให้เรารู้สึกสบายใจค่ะ เราจะไม่รู้สึกถึงความอึดอัดถึงความกดดันใดๆเลย อยู่ด้วยแล้วมันจะรู้สึกสบายใจ ไม่เครียด จะรู้สึกผ่อนคลาย ไม่หงุดหงิด นะ ไม่มีเรื่องที่ทำให้มันรู้สึกปรี๊ด รู้สึกอารมณ์เสีย หรือว่ารู้สึกว่าต้องคิดเป็นกังวลอะไรแบบนี้นะคะ ความรู้สึกในข้อที่2เนี่ยค่ะ คือเขาจะ ทำให้เรา รู้สึกว่า เขา รักเรา แล้วก็ห่วงใยเราอยู่ตลอดเวลาค่ะ เราไม่ว่าเราจะอยู่ไหนนะบางทีความรักนะคนที่รักกันเขาก็ไม่ได้อยู่ใกล้กันเนาะอาจจะอยู่ต่างถิ่นต่างที่ด้วยภาระหน้าที่ทางการงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าความรู้สึก ที่ มีต่อกันก็คือรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึก ดีว่าตัวเองมีความรักและเขาก็รักเราเขาก็ห่วงใยเราอยู่ตลอดเวลาตรงนี้ก็เป็นความรู้สึก ที่2นะคะที่เรารู้สึกว่าคนนี้แหละใช่แน่ๆนะคะต่อไปหัวข้อที่3ค่ะ เราจะรู้สึก ถึงความเป็นตัวเอง คือรู้สึกว่าเป็นตัวเองไม่ได้ เปลี่ยน เพื่อให้เขามารัก หรือว่าต้องทำอะไรที่ไม่ใช่ตัวเองนะคะก็รู้สึกสบายๆอย่างที่บอกคือเป็นตัวเองอะ ไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรมากนะคะ คือปรับอะมันมีปรับให้จูนเข้ากันได้แต่ไม่ใช่การเปลี่ยนแล้วก็การฝืนทำอะไรโดยที่มันไม่ใช่ตัวเราเลยอะไรแบบนี้หัวข้อต่อไปนะคะหัวข้อที่4ก็คือ มีความเข้าอกเข้าใจกัน เขาเข้าใจเรา เราเข้าใจเขา มีความรู้สึกว่า เราคบกันแล้วเรารู้ในข้อบกพร่องของกันและกัน แต่เราก็ยังยอมรับกันได้มันเป็นเหมือนการเติมเต็มให้กันและกันนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความรู้สึกเนาะต่อไป ความรู้สึกที่5เราจะรู้สึกว่ามีความสุขที่จะ ได้อยู่ กับเขาได้ใช้ชีวิตด้วยกันไปตลอด มีความรู้สึกว่าอยากสร้างครอบครัว อยาก มีความมั่นคง อยากสร้างทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยกันนะคะ ทั้ง5ข้อที่ทิพย์พูดไปเนี่ยก็เป็นความรู้สึก ที่ เรารู้สึกกับใครคนหนึ่งแล้วว่าคนนี้แหละใช่แน่ๆนะคะเป็นความรู้สึกรักเนาะ รู้สึกว่าเขารักเราอยู่เสมอห่วงใยเราอยู่เสมอ รู้สึกสบายใจที่ได้อยู่ได้คบกับเขา รู้สึกเป็นตัวเอง เป็นอิสระไม่ต้อง เปลี่ยนอะไรมากไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อเขานะคะแล้วก็ รู้สึกถึงความเข้าอกเข้าใจกันนะคะยอมรับกันและกันเติมเต็มให้กันและกันและข้อสุดท้ายก็คือมีความสุขและคิดที่จะอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตร่วมสร้างครอบครัวสร้างความมั่นคงไปตลอดชีวิตนะคะ ก็สำหรับในวันนี้ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับหัวข้อ คนที่ใช่จะทำให้เรารู้สึกแบบนี้ ในครั้งหน้านะคะทิพย์ก็จะหา เนื้อหาสาระดีๆมาพูดคุยกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากเชื้อโควิดค่ะ สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้านล้างมือบ่อยๆนะคะพกเจลแอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาดมือแล้วก็บริเวณที่สัมผัสแล้วก็เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอื่นค่ะเพื่อความปลอดภัยของตัวเราและคนรอบข้าง สำหรับในวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย